สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน สวัสดีพี่น้องที่อยู่ในประเทศ พี่น้องที่ไปสู่การสู่งานอยู่ต่างประเทศ พี่น้องประเทศเพื่อนบ้านสู่คนครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับผมคือเก่าทางช่องวาริน พาแซบ channel พี่น้อง เอาก็ฝากด้วยนะครับพี่น้องฝากกด Subscribe กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เอามื้อนี้ผมก็ได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าพี่น้อง เมนู ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าพี่น้อง น้ำปลาร้าคือเป็นทรงเหนียวๆตุ้ยๆจักหน่อย คือสิดูดน้ำไว้แต่โอ้มันอยู่ทางใต้พี่น้องเอา กิโลหนึ่งพี่น้อง ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้านัวๆผักกับผักแกล้มก็จะได้ผัก กาดดองแหน่ถั่วพู ผักสลัดแหน่ ได้แคบหมูมากับนำพี่น้อง เอา แกะก่อนพี่น้อง แคบหมูมา มาพี่น้องมาแซ่บๆนำผมสู่หม้องสู่บ่อน ก็คือเก่าครับพี่น้องก่อนสิลงมือบ่ว่าสิเป็นภาพหรือวาจาใดที่เฮ็ดลงไปบ่ถูกบ่ควร ก็ขอโทษขออภัยพี่อภัยน้องสู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อ มาพี่น้องมาแซ่บๆนำผม คำแรกคือเก่าเพื่อพี่เพื่อน้องสู่ผู้สู่คน อืม คักพี่น้องครับ พู้นน่ะ อืม นัวๆซะละบัด อืม อยากกัดกวางจักหน่อยพี่น้อง อืม <coughs> มาสนเถียงนาคือเก่าพี่น้อง ฝนตก รินเบิดมื้อเบิดคืน ตกอยู่นี่เป็นอาทิตย์กว่าแล้วพี่น้อง ไปไสบ่ได้จื้นเปียก อืม คักคักพี่น้องครับ จัดเด้อพี่น้องเด้อ ขนมเส้นซาวน้ำปลาร้า ง่ายๆบ้านเฮา อันนี้ต้มหน่อไม้พี่น้อง ใส่มันมันเข้ากันบ่เนี่ย ขมๆจะค้ำกันนะพี่น้องเออ อืม ไปคนละทางเลยพี่น้อง อืม นี่ตัวมันเข้ากันพี่น้อง ผักกาดดอง คือว่าเอาสอดมาอยู่พี่น้องใส่วะ โอ้ย <coughs> ปีลีก็ปลาเลียดำน้ำเนาะ สดน้ำพี่น้อง โอ้ คักคัก ขออนุญาตใส่มือจักหน่อยนะพี่น้องใส่มือมันจะคล่อง สีอวยๆกันนะพี่น้อง สูงกว่าบ่พี่น้อง บรรยากาศดีๆพี่น้อง ฝนตกลิ้นปล่อยๆเฮ็ดให้คนขี้คร้านแบบนี้ กินแล้วมีแต่อยากเข้าห้องนอนเท่านั้นแหล้ว ถืกใจผู้อ่อน ผัวใหม่เมียใหม่ปานหยังล่ะพี่น้องเอ้ย ข้างหัวพี่น้องข้างหัว บรรยากาศจั่งซี้ ผัวใหม่เมียใหม่ยังบ่คักเท่าอั่นผัวเมียผัวมาแต่นอกพี่น้อง ผัวก็อยากบัดนี้มีแฮ่งมีลูกนำแฮ่งจัง ลูกก็ปกติว่าบ่อยากหนีจากเรือนเดะคันพ่อมาแต่นอกใหม่ใหม่ พ่อกับแม่ก็อยากหยอกกันซะล่ะ อืม คักพี่น้อง
อืม
อืม โอ้ เอาพี่น้องก็เป็นว่าแซ่บคือเก่า ข้าวปุ้นกิโลหนึ่งข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้ากิโลหนึ่งพี่น้อง เอาเป็นว่าแซ่บ ครบรสเทิงเผ็ดเทิงแซ่บ แต่ว่าบ่ฮ้อนมื้อนี้อากาศดีพี่น้อง เป็นตานอน เป็นตานอนวัน ผู้ใดมีลูกมีเมียก็ แต่งงานใหม่ก็นอนกอดเมียพี่น้อง ความสุข ผู้ใดมาแต่นอกแต่นาใหม่ก็ฟ้าว ให้ลูกไปโรงเรียนสิได้ นอนกอดเมียพี่น้อง เอาเว้านัวหัวม่วนพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องว่าผมสิได้เมนูหยังแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องอีกครับ คลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปกับภาพบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าล่ะพี่น้อง คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ